วันนั้นน่ะ เราก็เป็นเด็กปี 3
อืมปีสองปีสาม
ขอโทษนะ ถ้า information มาผิดนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็
เพราะมันนานมากแล้วค่ะคุณอืม
20 ปีแล้วนะแต่คิดว่าใช่ปี3ช่วงนั้นจำได้เลยว่ากำลังจะสอบ midterm
อืม
แล้วไปอ่านหนังสือที่คอนโดเพื่อนอ่ะมันเด็กมหาลัยอ่ะมันจะอ่านด้วยกันตามสตาร์บัคตามคอนโดเพื่อนเนาะเราก็กำลังอ่านเสร็จแม่โทรมาอิงอยู่ไหนอ๋ออยู่ตรงนี้ตรงนั้นค่ะออกมาเลยออกมาเลยฮะอะไรออกมาจากตรงนั้นเลยมีทหารเอารถถังออกมาแล้ว
อืม
เราทหารรถถังอะไรอ่ะ
อืม
มีด้วยเหรอ
เออ
มันไทยมีรถถังอยู่ไหมตอนนั้นคืองง
มันแบบใหม่มันแบบใหม่มันใหม่มันใหม่เกินอืม
แบบใหม่แบบสับงงก็เฮ้ยโอเคออกก็เอาละเรามีตำรวจติดตามอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
เราก็ออกปุ๊บเก็บของปุ๊บปุ๊บ
อืม
แล้วตอนนั้นเนาะก็วัยเปรี้ยวเรายังขับรถเราก็ขับรถขึ้นทางด่วนและก็มีโทรศัพท์มาตลอดว่า เปลี่ยนไปลงทางด่วนนี้เปลี่ยนไปลงทางด่วนนี้ไป safe house ไป safe house ไม่เคยไป safe house
safe house คืออะไร
ไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้จริงๆอะไรคือ safe house
อืม
ต้องไปใช่ไหมโอเคงั้นลงทางด่วนนี้เอาละจริงๆต้องลงทางด่วนแยกไปลงของที่บ้าน เปลี่ยนอยู่บนทางด่วนอะ
ปั๊บ
ก็
อืม
ในหนังมาเอง
อืม
เหมือน007ยกเว้นเอาปืนออกไปไม่มี
อืมยกเว้นกันอ่าฮะ
ก็แบบเฮ้ยลงทางไหนดีอะไรเงี้ยพอลงเสร็จก็ทางไหนต่อแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวางงเลย ก็ไปถึง safe house ที่เขาเตรียมไว้ให้ณตอนนั้น
อืม
ไปถึงปุ๊บก็คือเหมือนกับว่า
โทษนะ safe house เป็นเหมือนในหนังปะ
ไม่เหมือนเป็นบ้านคนธรรมดาไม่มีเป็นบ้านคนธรรมดาเป็นบ้านคนที่เขาจะไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่เป็นห้องใต้ดินอะไรเงี้ยเอาแบบบ้านคนเนาะโอเคโอเค โอเคโอเค
แค่นั้นอิงกับแม่อยู่ด้วยกันพี่เอ็มกับพ่ออยู่เมืองนอกพี่โอ๊คเนี่ยก็ไปอยู่อีกที่หนึ่งเพราะว่าตอนนั้นอ่ะมันเหมือนกับยังติดต่อกันไม่ได้อย่าลืมนะในวันนั้นอ่ะมันไม่ได้ไลน์เร็วเหมือนวันนี้นะ
เออใช่วันนั้นมันยังเป็น MSN อยู่เลยอ่ะ
มันไม่ได้ติดต่อ ถูก
อืม
<laughs> ตอนนั้นอ่ะคุยกันต้องแบบเป็น message แล้วเก็บได้ 12อันอะไรเงี้ย10อัน12 อันต้อง
ใช่ เออเออเออ
ล็อกไว้อย่างดีอะไรเงี้ยต้องอะไร
ว่าตายแล้วค่ะเก่ามาก
feel นั้นนะแล้วก็โอเคก็คือยังรวมตัวกับพี่โอ๊คไม่ได้ต้องผ่านไปคืนนึงก่อนถึงรวมตัวกันได้อะไรเงี้ย แล้วพี่โอ๊คมันก็แบบเหมือนเขาก็ลองเอารถประจำเขาอะส่งออกมาจากที่นั้นอะแล้วเขารู้สึกว่ามีรถตามเขา อะไรอย่างนี้นะคือเขาก็บอกว่ามีคนบอกมีคนขับรถตามซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรกันแน่อะไรเงี้ยแต่ช่วงนะตอนนั้นอะก็คือกลัวมากแล้วก็รู้สึกว่าความอันตรายจะเข้ามาถึงเราเมื่อไหร่ก็รู้สึกแบบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสมัยนั้นนะอิงยังไม่ทำเลสิกเนาะสายตาสั้น ต้องแบบเอาแว่นไว้หัวนอนแบบใกล้ตัวมากแล้วก็แบบเฮ้ยแบบเราก็แต่งชุดที่เตรียมพร้อมวิ่ง
คว้าปั๊บ
แล้วก็เดี๋ยวตกบันได
อืม
ก็คือใส่แว่นอะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนตอนนั้นก็จะพูดว่าเฮ้ยแบบจะมีคนมาปิดซอยบ้านเราเราต้องออกทางไหนอะไรเงี้ยค่ะคือเป็น feel นั้นอะตลอดเพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าจะถูก จับไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือนี่เล่าชิลมากเลยนะแต่ณวันนั้นคือกลัวมาก
อืม
ณวันนั้นคือแบบรู้สึกกลัวมากอะไรเงี้ยเราก็แบบเป็นเด็กด้วยอะไรเงี้ยตอนนั้นก็เลยแบบไม่ได้เข้ามหาลัยไปช่วงนึงแล้วก็สุดท้ายก็คือต้องไปขออาจารย์สอบเร็วแต่อาจารย์ทุกคนก็ให้หมด
อืม
เพราะรู้สถานการณ์เราดีแล้วก็ให้เราไปเมืองนอก
อืม